สวยพี่สวย เฮ้ย อีกที อีกทีเอลซู
เจ๊ยา
อีกทีเว้ยเฟรนเฟรน
เจ๊ นี่ไงโถ
เฮ้ย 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 สวยเพื่อน
I could turn into my wife. Wait, that means forever, ever. Hold up, never mind. Oh, I.
สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับนายอีกแล้วนะคะ กับ Channel FZK Frozenkiss ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่นแรงกันหลังจากที่รีไปนะคะ แบนไลแบนไลอยากให้แบนไล ดาซี่ได้
อยากพี่ดันเดียว
ไม่ดาซี่ป่าเหรอ
ครับ
เนี่ย พอใดมันก็ไม่ได้เล่นฮายาเตะแล้วอะ อดเลย
บ่เป็นหยังสไนหลุดเอาสไนบ่
ไม่เอาจะเล่นตัวนี้ เอา แบนทำไมวะ เอียงวะ เล่นอะไรดีหรอ เล่นอะไรดีหรอ
แฮกปะ
เวเลสกลางเจ๊ชนะ
ไปดิ ก็ไปดิครับ
แฮกไม่รู้
อยู่เรื่องจริงวะ
โอ้ยโหจะยิ่งว่ะตัวที่ไหนอย่างที่สามมาแล้วต้องที่สามแล้ว
ท้าเสียงไหมครับเขาถาม
เอฟซีพระเซียง
เสียงเมียงครับ
เสีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตูเลนตูเลนตูเลน
งัดดิ ไม่ได้งัดต้องการแล้วจังหวะนี้เอาเดี๋ยวมาหลับมาแล้ว
เอ้ยมารอไปแล้ว
ทำไมนาทีมันเหลือม่วง
หุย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  หุย
จะหมดแล้วยิง
หุย หุยอุ้ยเจ็บ
เขาบูดิเขาบูดิเขาบูดิ
อ้าวเลือดยังไม่เกิด เจ็บเด้อ เฟรน
ของจริง
ของปลอมจ้า
น่าจะไปทางของก๊อฟแล้ว
เจนเจน
คนที่กดติดตามเขามาจากไหนกันนะผม เดี๋ยวไปเลยบนเจ๊บนแล้วต่อไอ้
อุ้ยไปไหนอะข้างบนอะไปไหนอะ คลิป
รางวัลผู้ชนะ
ของข้า โอชามาก โอชามาก
หนุกอยู่สองคน
คือรางวัลผู้ชนะ
เฮ้ยเฮ้ยกลางคลิปคอย โอ้ย เพื่อนเราตายปะวะ โอ้เพื่อนเราไม่ตายวะโก
รางวัลผู้ชนะ
เฮ้ยไหนวะรางวัลผู้ชนะ คิว
อะ
เอาคลิปฉันไปหมดเลย มาหลอดมาหลอดมาหลอด มาดิมาดิมาดิ
ไปก่อนเล็กก่อนเล็กหน่อยก่อนเล็ก
ได้ดิ
ก็เล็กอะไร คนดิคนคน
ตีดิ เออเอาดิ เออ เจ๊รางวัลผู้ชนะอย่าเพิ่งไปรางวัลผู้ชนะ
<laughs> เดี๋ยวช่วยช่วยช่วย อย่าแกล้งน้อง
สงสารเทล
<laughs> เทลร้องอยู่นั่น สู
นั่งโอ้โหโอ้ย
ไปแล้วแล้วไหลไหลไหลล่างไหลล่างไหลล่าง
ไปแล้ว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  แลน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 
มีนามีนามีนา มีนามีนามีเฮ้เฮ้
เจ๊รางวัลผู้ชนะเจ๊
<laughs> แกสงสารเขาเถอะเราเนี่ยกินเลนเขาไปทั่วเลยนะ
รางวัลผู้ชนะ
กินเลนที่เป็นสัตว์ในวรรณคดีใช่ไหม
แล้วมันกี่เลน
อ๋อสวยพี่สวยเฮ้ยอีกทีอีกทีเอาสู้อีกทีเว้ยเฟรนเฟรน
เจ๊ นี่ไงถูก
เฮ้ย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 สวยเพื่อนเพื่อนรักกันนี่หน้ามันตาม
ไปแล้ว
เหมือนมันกันอยู่สองคน
มีหน้ามันตามเขา
ขอบคุณล็อกเก็ตนะครับขอบคุณด้วยครับ
ไปดูคลิปเลยดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจ๊บนเร็วเจ๊บนเร็ว
ลิกเตอร์ระวังลิกเตอร์ลิกเตอร์ อ้าวเขาหนีเด้อ โอ้ยอดลาดเลย <laughs>
ชนะ
เอ้ยมันมาจากไหนวะบักอันนั้น <laughs> อีหยังวะ
เขารู้อยู่ว่าพวกมันจะแดนมาไง
อีหยังวะ อีหยังวะ น้องจะเอาไหมจะเอาไหมจะเอาไหม เว้ยคิว รางวัลผู้ชนะอีกทีเดียวนะเอาปะโอ้ไม่ได้ละ1 2 3 4วับมานี่
ระวังผู้ชนะ โอ๊ยโอ๊ยไม่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยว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 
โอ๊ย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 มันนามาพอดี
เธอ จะเอาป้อมมา นี่ออมเลย อย่าทำหนู
ถึงหนูอะ ใส่เขา
<laughs> ว้ายไม่เอาว้าย เกียร์มาไปแล้วจ้า บายบายบาย เพื่อนเพื่อนไปอุ้ยเขาเปิดตาว่ะเปิดตามหานิยม
นะครับ
อ๋อโดนโดน ไปไปไป
พี่แนนทีมป่ะครับพี่แนนไม่ได้
ไม่ได้ stream ครับ
พี่แนนอัดคลิป
โคตรสงสารทีมนู้นเขาก็พิมพ์ทางเกมนะ FC ครับ FC ครับล่อเขาจะยับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ไม่คือ
เดี๋ยวเขาหาว่าเอ้ยชนะแล้วก็เลยดีไง
เออเดี๋ยวเขา เอาไม่ใช่คือ ต้องเล่นก่อน
โอ้ดาว
ดาวไม่มีพี่มีแต่กาวดมไหมไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยว
ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้เหรอ
เจ๊ไม่ได้ เจ๊บัง เออ
บังอะไรฉันเป็นคนไทย อืมเฮ้ยข้างบนข้างบน คิว คิว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ๊ ฉันสูง ระวังผู้ชนะเอา
โอ้ยอย่าทำหนู ทำไมมันไม่เดินเข้าป้อมวะอ๋อโดน เฮ้ยไปก่อนนะโกโกไปก่อนนะว้ายโดนอะไรวะโกชัดดาว ไอหิว ไม่เราทุกคนจะไม่รู้ชื่อน้องฝั่งตรงข้าม
GG easy
อย่าไม่ไม่
เราผิดชื่อไป พูดเต็มคลิปเลยจ้า
เราไม่พูดพี่โกพูดเด้อ
เดนเตอร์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 
เฮ้ยเอลสูโกขวาขวาเร็วด่วน ฉันเห็นเอลสูอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ นี่ไง
นี่ไงเจอแล้ว เราผู้ชนะ
ฉันเจอแล้ว ฉันพยายาม
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเสียดายจังเลือดกระต้อยหนึ่ง
เตอร์เตอร์โดนไปแล้ว ท้อง
อืม
มันปาดกูแน่
อืมหายไปไหน
ไปเก็บขยะครับผม
โคตรคิวพะนะ
เด็กคนนี้
สาวไปเถอะ
อืม
รางวัลผู้ชนะรางวัลผู้ชนะ
โอ้ย ป้อมติดตาม
เพื่อนอย่าหิว เพื่อนอย่าหิว จบไปแล้วนะคะสำหรับการเล่น <laughs> Veres กลางเรียกได้ว่าเป็นการลงแรงครั้งแรกหรือเปล่าไม่รู้ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ให้แนนด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย